สวัสดีค่ะคุณปู่สุรัตน์นะคะ ก็วันนี้แอดมินนะคะก็อยู่ที่
อืม
จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
อำเภอภูสิงห์
ก็อำเภอภูสิงห์นะคะ แล้วก็วันนี้แอดมินนะคะพาทุกท่านมาดู ผมนะคะเขาเรียกว่าผมอะไรนะ
ผมกระเต็น
ผมกระเตนนะคะ วันก่อนเราถ่ายเป็นแม่ผู้หญิงนะคะ แม่ผมหอม แต่วันนี้แอดมินเจอฤาษีเป็นผู้ชายนะคะ ซึ่งไว้ผมยาวมากๆ หากปล่อยเห็นไหมกระจุกตรงข้างล่างนะคะ ก็จะถึงดินเลยนะคะ แต่เดี๋ยวแอดมินจะให้ อ่า
ล่าม
ล่ามภาษาเขมรคุยกับคุณตานะคะ คุณพ่อฤาษีนะคะอาถามให้หน่อยนะคะ เป็นภาษาเขมรก็ได้
ค่ะ อันนี้ผมกระเต็นนะคะ ต้องมัดไว้นะคะ ถ้าไม่มัดไม่มัดไว้อะถ้าปล่อยมันจะยาวมาก
อ๋อจะยาวมาก
ถึงพื้นเลยเนาะเนาะปูเนาะ
បាទ
เว้นจะนับเลยจ้ะ
វាវានឹងมันចង់ទុកវាអង្គុយតាមដៃវាដុតដៃ
จ้าอ๋อต้องมัดไว้
បាន ចងទុក
เดี๋ยวมันจะเวลานั่งมันจะเปื้อน
អ អ
เปื้อนดิน
อืม
វាចោសកប្រុក
จ้าอ่าเดี๋ยวมันจะสกปรก
ចង ចេះទៅអង្គុយ នេះ វាមិនដុត ដៃ
คือยาวมากเลยใช่ไหมตรงนี้
ยาวยาว
ไว้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ละ
กี่ปีแล้วเนาะปู่นี่ประมาณชนะเมื่อจ้ะ
โอ้ยដល់ហើយបងម្ភៃឆ្នាំ
โอ้ยี่สิบปี
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
អឺ
นะ
ยี่สิบกว่าปี
មែនឡើយនេះ ទេ
ค่ะ
ไม่เคยตัดเลย
អើ ឃើញកម្មាត់គិតថាមួយពោះកូនប្រាំបួនកូនប្រុសប្រាំក្មួយម៉ែអមណយផងអើយប៊ូខមាត់គេមួយប៊ូគេថាមកដោយអាប៊ូទេ
อืม
អាឯងបានពឹងអាឯងមក
โอ้
អាណយផងពឹងបានទេ
มีลูกห้าคน
អូយបតេខមាត់ថាអឺយ៉ាងចេះមកបានកើតយ៉ាងចេះ
ค่ะ
អឺ
นอกนั้นให้บวชนะ แต่สำหรับปูนี่คือแม่ไม่ได้ให้บวช
អ ឺ
อ๋อคือปู่อ่ะแม่ของปู่มีลูกห้าคนปู่เป็น
ค่ะ
เราจังหวัดจันทร์គេប្រាំខមាគេចូលមកចាស់ដៃសុងនេះខមានេះគេហៅឫស្សីតាហ្វៃ
พี่
อืมฤาษี
อืม
ក៏ ទេគេថាយ៉ា
ตาไฟ จ้ะ
សកនេះអាយុទៅលុកលៀនលុកគេថា
อืม
គិងទីងមួយលាននេះ
อ๋อ ผมประมาณยี่สิบปี แล้วก็ปู่อายุประมาณอายุมานะจ๊ะ
ហ៎
อายุปู่ อายุ
អាយុក៏ប៉ែតសិបប្រាំបួន
อืม แปดสิบเก้าปี
แปดสิบเก้าปี ไว้มาประมาณยี่สิบกว่าปี
កៅ សិបថ្មីនេះ
ค่ะ
ทำไมถึงไว้ผมนี้
ก็ไม่ไม่บานแวเกินแจ้จ้ะซอกนะ
សក
จ้ะ
ម្ភៃឆ្នាំ
กอดกอดโมคนแอนบ่จ้ะ
ហ៎
ซักแจ้กอดโมคนแอนเลย
ក៏វានឹងស្រឿនទៅកាត់សក់នឹងរាន
จ้ะ
កាត់សក់នឹងរានគេសេតវាដុត
อืม
គេថាអូយមិនរៀនកាត់ទេចាស់រានគេវាងកាត់សក់ស្វាហោមដើន គេថា
อื ม
ទុក ពីបីឆ្នាំម៉ែអើយសិន
ค่ะ
អឺ
ก่อนที่
ចូល ស្នេះចូលសុងមកទៅយកអាចារ្យមកអាចារ្យមកបញ្ចូលមកចាស់ដៃចូលសុង
อื
នងគេថា
ม ก่อนที่จะรู้ว่ามีผมยาว
ណា
ผมแบบนี้ คือไปร้านตัดผม
อืม
ทีนี้เจ้าของร้านตัดผมหวีผมแล้วมันติด
ค่ะ
มันติด หวีมันติด ใช่ไหม ทีนี้เขาก็บอกว่าไม่กล้าตัด
อืม
มันจะเป็นผมแบบนี้
อ๋อ
เรียก เอ่อผมกระเต็น
อ๋อคือทางร้านเขาจะรู้ว่าจะเป็นผมกระเต็น
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาเขมรเขาจะเรียกว่า จัก จัก สัก จักสวาโหม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือคล้ายแม่ผมหอมเนาะ
សក់នេះ គេថា ណាគុណនឹងងា
อืม
វៃក្បាលអយដឺគេថាឲ្យវាបាត់អឺ
อืม
វាមានកើតងើយទេលោកអ្នក ទេវតាគេចុះមកអយ កើន
จ้ะ จ้ะค่ะ
ក៏ទេ
น้อยคนนักที่จะเป็นแบบนี้
យ៉ា
อ๋อ น้อยคนนักที่จะเป็น
យ៉ាយ៉ា
ค่ะ
แบบนี้
ไม่ได้บอกว่า อ่า เทวดาหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ
ឃើញនេះមក ខ្មាត់
ที่จะมาอยู่ อยากมาอยู่นะ ประมาณนี้
មក ខ្មាត់ទៅណាទេឯងខ្មាត់រៀនទៅទេខ្លាចណាស់សម្រាប់យកសក់
อ๋อ
อื
កូនក៏ ប្រាប់លោកណាគេក៏ប្រាប់
ม ปู่ก็เลยอยู่แต่บ้าน นอแต่ปะเตี้ยจ้ะ
អ ណូផ្ទះបើតៅតៅកាត់គ្នា
เนาะ อ๋อ
បើតៅទីម្នាក់
จ้ะ
នឹងគេនឹងឯងកុំតៅដឺ
ค่ะ
គេនឹងសម្រាប់យកសក់
อันนี้ป่าตึกบ้านเองจ้ะนี่
ហ៎
ซักนี่ป่าตึกบ้านน่ะ
បាន
บ้าน
បានអឺ
อ๋อ
สระผมบ้างไหม
ปู ปูบ้านกอกบ้านล่ะจ้ะเนี่ยซัก
สระยังไง
กอกเอง
ហ៎
บ้านบ้านกอกบ้านล่ะจ้ะเนี่ยซักเวนเวนจ้ะ
បានវាយកបាល
อ๋อ
วิธีสระผมปู่ทำยังไงคะ
ก็สระแต่ตรงหัวตรงนี้แหละ
แต่
เนาะ
បាន
ข้างบนเนาะแต่
ปู่เนาะข้างบน
អឺ
แต่ตรงผมยาวไม่ได้สระใช่ไหม
បាន
ใช่ค่ะ ต้องมัดไว้อะดู มันยาวขนาดไหน
ต้องมัดไว้อย่างเดียว ก็ไม่เคยไม่เคย
តៅនេះ មក
ไม่เคยล้างเลยใช่ไหม
ប្រទេស ណា
จ้ะ แต่ก็ไม่มีกลิ่นนะว่าไหม
តៅ ចាក់ទឹក លើកែគ្រោះ
อืม
សក់ในទឹកនេះហើយលះលះ
อืม
អឺ
ค่ะ
អឺ
เป็นผมที่แบบ คือไม่ได้เกิดได้กับทุกคนนะคะ
អឺ
ไม่ได้
เฉพาะคนเท่านั้นนะคะที่จะมีผมแบบนี้ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ได้เป็นทุกคนนะคะ
ก็ถึงว่า ปู่มี พ่อแม่ของปู่อะ คือมีลูกห้าคนเนาะ
ค่ะ
แต่มีอยู่คนหนึ่งก็คือปู่แหละที่เป็นผมแบบนี้
อ๋อ มีลูกห้าคน มีปู่คนเดียวที่เป็นนะคะ
ค่ะ
ปู่สุรัตน์
จ้ะใช่
ឃើញ ក៏បាន និយាយ ប្រាំ
ประมาณยี่สิบกว่าปี
ค่ะ ยี่สิบ กว่าปี
ค่ะ
อายุ แปดสิบเก้า ปีย่าง เก้าสิบ ปีใหม่นี้
อ๋อ อายุ แปดสิบเก้า ย่าง เก้าสิบแต่ปู่ดูแข็งแรงมากเลยนะคะ
ค่ะ แข็งแรงค่ะ แข็งแรง
ไม่เคยตัดเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยตัด
មក យ៉ាងក៏ទាំងតាមអាយុអាយុផងទៅប៉ែតសិបកៅเด้อ
จ้ะ
ទាំង ពីទៅទាំងមើលផង
อ๋อ อืม จ้ะ
ปู่มีฝากอายุด้วยนะคะ
ใช่ <chuckles>
វាពីម៉ៃហើយ
จ้ะ
อ๋อ
ได้กี่นาทีแล้ว
โอเค ขอบคุณคุณปู่มาก ๆ เลยนะคะ ที่ อ่า เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผมหอมเนาะให้ฟังก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ค่ะ
ส่วนคุณปู่เขาจะสระผมด้านบนนะคะ ส่วนด้านล่างที่เป็นผมยาวนี่คือ
ก็สระบ้างอยู่
ก็สระบ้างนะคะ แล้วก็ผมไม่สามารถปล่อยได้ เพราะว่าถ้าปล่อยนี่คือยาวลากพื้นเลยนะคะ ก็เลยต้องมัดเป็นกระจุกไว้ที่ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ก็คุณปู่สุรัตน์นะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษก็เป็นความเชื่อนะคะ ครั้งก่อนแอดมินถ่ายให้เป็นแม่ผมหอมผู้หญิงนะคะ แต่ครั้งนี้เป็นผู้ชายก็คือเจอเป็นท่านที่สองแล้วนะคะสำหรับ
เป็นพ่อแม่ผมเป็นพ่อท่าน
พ่อผมหอมเช่นกันนะคะ ก็ถ้าภาษาเขมรเขาเรียกว่าอะไรนะบ้านเรา ผม
ผม
กระเต็น
จากเอ่อสักจากสวาหอม
จอกสวาหอม
สักจากสวาหอม
แอดมินกลัวพูดผิดนะคะ <laughs> เดี๋ยวสำเนียงเขาเพี้ยน ก็ตามนี้นะคะ ขอบคุณล่ามของเราด้วยนะคะ ที่พูดภาษาเขมรพื้นบ้านกับคุณปู่นะคะ คุณปู่ก็ตอนนี้อายุ แปดสิบเก้า ย่าง เก้าสิบ ปีนะคะ ยังแข็งแรงอยู่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณปู่
ទុកព្រះគឺឲ្យខមាទុកទុកថបនដល់កូនគឺ
ถูกเทบอล
ស្នេហ៍បានទេកើតសក់នោះឡើយ
ตุกเธอบอลยังหน้าหนอมเข้าใจ
បាន
ตุกเธอบอลยังหน้าปู่
ហ៎
ตุกเธอบอลยังหน้ากระเป๋าเนาะตุกเธอบอลยังหน้าเนาะเนี่ยกำเด่ง
អើសួងណា
จ้า
នងពឹងនេះ
อืม
ខាងលើនេះនឹងភ្នំ
จ้า
ពេលគេមិនទាន់ងាប់
อืม
គេមិនទាន់ធ្វើខឿនទេ។